เงี้ย บางทีมันก็จะไม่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 ล็อกไม่ได้ไง
วันนี้ช่างเรามาที่สายงาน บางใหญ่หมู่บ้านละลินนะคะสายงานใกล้บ้าน
มีแต่อยู่ข้างบนไม่รู้อยู่ไหน
จะเป็นงาน เปลี่ยนหน้าต่างทั้งหมด
กุญแจเนี่ยเราไม่เคยใช้เลยนะ
หมดทั้งหลังค่ะ
เออมีแต่ใช้อันเนี้ยมีแต่ล็อกอันเนี้ย
เจ้าของบ้านใจดี
เออไม่เคยใช้เลยแต่มีอยู่ข้างบน
อันนี้ช่างเปลี่ยนอุปกรณ์ เปลี่ยนอะไรนะบานประตู ที่มีปัญหา ขออนุญาตนะคะ ขออัพงานให้ลูกค้าดู อันนี้จะเป็นงานเปลี่ยน หน้าต่างทั้งหมดนะคะ จุดนี้ก็ต้องเปลี่ยน ของเดิมเป็นงานไม้ บานไม้ บานไม้ค่อนข้างผุ ก็เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมอันนี้ห้องห้องแรกเมื่อวานช่างเขาทำไปแล้วค่ะ เป็นบานตายสีดำ อันนี้เป็นบานเลื่อนหน้าต่าง ฝั่งนี้ก็เป็น บานกระทุ้งเปิดข้าง ช่างน้อยของเราทำไปเมื่อวานก่อน วันนี้เขาก็มาเริ่มต่ออีกวันหนึ่ง เปลี่ยนจากบานไม้เป็นบานกระจกอลูมิเนียม นะคะ อันนี้เป็นบานเลื่อน อันนี้เป็นบานฝั่งนี้ก็ เริ่มจะงัดแงะ เรือสองห้องก็โจ้ เรือห้องเดียว ตอนนี้รื้อไม้อยู่ แล้วขึ้นบาน กระจก เนี่ยค่ะบานไม้ เปลี่ยนเป็นบานอลูมิเนียม อันนี้ของเดิมบานไม้ ค่อนข้างผุพัง เอาการ เหลือตรงนี้ เราไปลงข้างล่างกันข้างล่างช่างของเราเปลี่ยนไปแล้วข้างล่างเมื่อวาน ลูกค้าใส่ผ้าม่านไปแล้ว เปลี่ยนหมดเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อวาน บ้านน่าอยู่มากเลยขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะ